สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ ก็วันนี้เรามาต่อกันกับโอมนน UPVEL นะครับผม อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับ โอ้โห อยู่กันมายาวนานมาก สิบ อี พี เข้าไปแล้วนะฮะ อี พี นี้เขาชวนน้องลีกับน้องทอยนะครับไปทำกิจกรรมกางเต็นท์นะฮะเป็นแคมปิ้งสุดหรูด้วยอุปกรณ์หลักแสน ดูซิว่าคราวนี้การแข่งขันของเขาสองคนจะเป็นยังไง แข่งขันกันกางเต็นท์หรอหรือว่าอะไรกันแน่ที่จะเอาชนะใจพี่ลีกับพี่ทอยได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนอื่นขอบคุณทาง GMMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไป การไปแคมปิ้งครั้งนี้จะสนุกสนานแค่ไหนไปเลย
แคมป์ที่พี่เคยไปคือแบบนี่ล้างจานทำอาหารอันนี้เป็นกางเต็นท์
เดี๋ยวนะอยากรู้มันมีคนที่ไม่ทำอะไรเลยปะ
มีผมผมเป็นบ่อยนะผมเป็นบ่อยนะ
เอออยากเป็นเหมือนกันอ่ะ
โอ้พี่ทอยซื้อไปออกกองสักถ้วย
น้องนั่งเดียวน้องนั่งอ้ากว้างๆแล้วลองนั่งดูพอนั่งเสร็จน้องเห็นเขียนข้างหลังบ้างนั่งปุ๊บต้องซื้อเลยนั่งปุ๊บต้องซื้อเลย
อุ้ย ทำอาหารเมี่ยงปลาเผา น้ำจิ้มอะไรอ่ะน้ำจิ้มอะไรก็ได้ครับอยากทำอะไรทำ
มันมีขายสำเร็จรูปไม่ใช่หรอมันมีขายสำเร็จรูปไม่ใช่หรอนั่งทำทำไม
ครับ ติดยังติดแล้วมึงดีเอ้ย
พร้อมแล้วไป
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ
นี่ชุดอะไรอ่ะ
รายการนะครับจากการเปิดในตึกนะครับมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยมึงก็ถอยไปหน่อยดิ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญสองคนนะครับเรียกว่าเป็นคนอาวุโสนะครับแห่ง GMMTV นะครับแล้วก็เป็นนักแสดงมากความสามารถพี่ลีพี่ทอยครับ
ไอ้ที่พูดตั้งนานนี่กูคิดว่าหมายถึงพี่ปามาเนี่ย
วันนี้นะครับเรามาทำอะไรกันครับพี่ลีพี่ทอย
ไม่รู้ไม่ได้บอกกูไม่รู้ไม่ได้บอกกู
มึงเป็นเรื่องของรายการมึงก็บอกเขาหน่อยดิ
ตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนก็อยู่กันที่แคมป์ซาฟารีนะครับโดยที่มีพี่ลีกับพี่ทอยเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งที่นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่ทอย
จริงๆมาครั้งแรกมีประสบการณ์เคยไปแคมป์บ้างเราก็มีความหลงใหลในการแบบไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยมันมีเสน่ห์ของมันได้อยู่กับธรรมชาติแล้วพอเราอยู่ในธรรมชาติเราได้เหมือนพูดคุยกันอะไรเงี้ย
พูดคุยกับธรรมชาติ
พูดคุยกันเองเนี่ย
พี่ลีครับเคยแคมป์ไหมครับ
ไม่เคยครั้งแรกในชีวิตรอดอกูก็ไม่ได้เรียนกูไม่ได้ตั้งแคมป์
ลีดูไม่ค่อยชอบความลำบากเท่าไหร่
แคมปิ้งไหมครับพี่
ก็แคมป์นะแต่พี่มองว่าแคมป์พอมันได้ขน
น้องเป็นคนเรียบง่ายสบาย
ได้เลือก ได้ได้กางเองได้ทำเองอ่ะมันรู้สึก feel กว่าอย่างรอดอมันเต็นท์มันกางกันเป็นร้อยอันเราแค่แบบเอาตัวเข้าไปนอนแคมป์ที่พี่เคยไปคือแบบนี่ล้างจานทำอาหารอันนี้เป็นกางเต็นท์อันนั้นอาจจะเป็นแนวแบบไปหาซื้อของมาอะไรเงี้ยมันก็จะแบ่งหน้าที่กัน
เดี๋ยวนะอยากรู้มันมีคนที่ไม่ทำอะไรเลยปะ
มีผมผมเป็นบ่อยนะผมเป็นบ่อยนะ
เอออยากเป็นเหมือนกันอะ
ไม่คือส่วนใหญ่พี่พี่จะเป็นแนวแบบกางเต็นท์กินอย่างเดียวไม่ล้างจานไม่ทำอาหาร
คือผมเคยดูรายการแคมป์อะไรอย่างงี้มาอย่างพี่โทอย่างเงี้ยเสียค่าอุปกรณ์เยอะมากคุณเนี่ยเท่าไหร่
หลักหมื่นอ่ะก่อนหน้านี้ที่เคยไปแคมป์มาเป็นเต็นท์คนอื่นเมื่อก่อนโควิดอะไรเงี้ยเราเราตั้งเป้าแล้วว่าเราอยากจะได้เต็นท์สักเต็นท์หนึ่งที่แบบเอาไว้กางสวยๆถ่ายรูปแล้วก็แบบเหมือนเราก็จะวาง route การเดินทางให้เราแบบได้ไปบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อ Snow Peak ที่มันนอนได้ประมาณห้าหกคน
ตั้งแคมปิ้งครับพี่ทอยเราต้องมีอุปกรณ์เราต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงบ้างครับ
แคมป์สมัยเนี้ยหลัก มีตังเต็นท์เนี่ยต้องมีแน่นอนสำคัญมากเต็นท์แล้วก็ tarp มันจะเป็นเหมือนอันเนี้ยเหมือนผ้าใบขึงข้างบนอ่ะแล้วเราก็มานั่งจริงๆถ้าแบบเราไปสถานที่จริงอ่ะเราจะต้องกางอันนี้คุมเราไว้เผื่อถ้าฝนตกในกรณีที่ถ้าถ้าเราซื้อแต่ tarp อ่ะเราก็จะแบบเหมือนเอามาคุมแค่เรานั่งอย่างนี้ก็ได้แล้วเต็นท์แยกแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้แคมป์มีสองแบบคือแคมป์ที่มันแบบว่าลุยธรรมชาติเลยคือไม่มีไฟฟ้าเลย
ดิบๆเลย
ดิบๆเลยกับแบบที่เขามีปลั๊กเสียบใช่ซึ่งแบบอย่างของพี่อะพี่จะทานแบบที่มีปลั๊กเราก็จะเบาเรื่องพัดลมเรื่องเออมันมันจะมีความแบบสะดวกสบายนิดนึง
แล้วอย่างการตั้งแคมป์เนี่ยครับมันมีจุดเด่นอะไรบ้าง
สมมติการเราไปเที่ยวครั้งหนึ่งอ่ะเราก็จะชวนคนที่เราสนิทไปอยู่แล้วมันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นอย่างสมมติเนี่ยถ้าไปกันสองคนเนี่ยเหมือนเรารู้จักกันอยู่แล้วสนิทอยู่แล้วแต่พอเวลามันมัน dead air มันก็จะมีเวลา เฮ้ยแม่งสวยดีว่ะหรือว่าเราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆที่เราอาจจะชอบก็ได้เลย
แต่ถ้าเราสะพายเป้ไปกันสองคนแน่อดตายเลย
แล้วถ้าแต่ละคนบอกว่าเป็นหน่วยการตั้งแคมป์อย่างเงี้ยแต่ละคนคิดว่าตัวเองจะเป็นหน่วยอะไร
อยู่ไปวัน
ๆอยู่ไปวัน
ถ้าเราบอกว่ามีความสามารถหนึ่งอย่างฉันคือ
ๆนอนนอน
เชื่อถ้าผมไปอยู่แคมป์นี้ถ้าผมอยากทำนะ ผมอยากไปเป็นพวกประเภทหาของแต่ไม่ใช่หาของแบบตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะสมมติอยากได้ฟืนไปแบกไม้มาให้ในป่า
คือพูดง่ายๆว่าเดินเข้าไปในป่าแล้วก็มีดอันเล่มนึง
แล้วก็สับมาแบบมึงจะเอาไม้ใช่ไหมกูเจอต้นนี้กูอยากสับกูก็สับมาให้มึงไม่รู้ใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้ก็แบบเหมือนสนุกอะไรเงี้ย
พี่ลีพี่ลี
ไม่ไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไปเช้าเย็นกลับก็ได้มั้งไหนลูก
แคมป์สบายๆก็มีเยอะ
แคมป์สบายก็มี
พี่ทอยครับ
กางเต็นท์แล้วกันง่าย
อ่าคนกางเต็นท์ที่พี่บอกว่าพี่ชอบ
ก็อยู่ด้วยกันมึงกางปุ๊บกูเล่น entertain ให้มึง
ไอ้นี่ก็นอน
ปล่อยมันนอนไปนี่หาของ
หาของมาให้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าการกางเต็นท์การ camping เนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
พี่ว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าที่พี่บอกว่าต้องมีตังค์สำหรับคนแคมป์สมัยเนี้ยมันเป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่เพราะว่าที่เนี่ยเขามีร้านอยู่ข้างหน้าเนี่ยคำนวณกันเล่นๆเลยว่าถ้าสมมติจะไปแคมป์ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่
อย่างที่พี่ทอยบอกครับไปดูกัน และตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนก็อยู่กันที่หน้าร้านแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าใช้เงิน
มีอะไรบ้าง
เท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวพาไปเจอพี่เอสนะครับเจ้าของร้านอยู่ด้านในนะครับพี่เอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำนี้ที่แบบว่าฉันไม่ไปแต่แรก
ตั้งแคมป์ทีนึงครับพี่ทอยเขาบอกว่าต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากเลยครับแต่ว่าสำคัญสุดต้องใช้เงิน
คืออุปกรณ์เบื้องต้นที่แบบว่าของจำเป็นต้องมีในการไปแคมป์ก่อน
จะไปแคมป์เนี่ยก็ต้องเหมือนเหมือนกับมีบ้านบ้านก็คือเต็นท์
ครับ
มีเต็นท์พอเราได้เต็นท์เสร็จเรามีอะไรต้องมีที่นอนและสาธารณูปโภคมีอะไรบ้างก็ต้องมีเช่นมีไฟมีน้ำก่อนที่จะไปจะต้องศึกษาสถานที่นั้นก่อนว่าจะไปแคมปิ้งเอกชนหรืออุทยานเราได้เตรียมตัวถูกหรือจะจะเป็นสายเดินเดิน trail ที่ไม่มีอะไรเลยพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะชอบแบบไหนกันแต่ดูหล่อๆนี่น่าจะชอบบุกเบิก เงียบเลยเอกชนนะเอาง่ายๆเขาก็จะมีห้องน้ำสะอาดให้เรามีน้ำมีที่ล้างจานให้อย่างนี้ก็จะง่ายครับการที่จะจะรู้ location เนี่ยว่าจะไปเนี่ยมีอะไรบ้างต้องเตรียมอุปกรณ์เช่นร้อนมากเราต้องเตรียม tarp หลังคา
เดี๋ยวให้พี่แนะนำอุปกรณ์เลยดีกว่าครับว่าถ้าสมมติว่าผมเนี่ยจะไปอยากให้แบบต้องมีอะไรเตรียมอะไรยังไงบ้าง
อุปกรณ์ที่พี่เนี่ยสำหรับของพี่ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ของพี่เนี่ยเป็นสายอุปกรณ์ที่เขาเล่นลึกแล้วแล้วก็จะเป็นของหายากแต่ถ้าอย่างเงี้ยของพี่เป็นแนวแบบว่าแนวของสะสม
เริ่มมีความชอบแล้ว
ใช่ใช่นี่นี่หลงไหลแล้วนี่เข้าลึกแล้วเก้าอี้อย่างเงี้ยนะครับตัวมันก็สี่หมื่นเนี้ย
เกินปุยมุ้ย
ราคาอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าไปกางเต็นท์เรานั่งพื้นได้ไหมอ่ะ
ก็แล้วแต่น้องเลยครับอย่างเงี้ยพวกชุดอุปกรณ์พวกเนี้ยนะครับเริ่มตะเกียงพวกนี้เป็นของสะสมไปแล้ว อันนี้มันก็ก็จะมี option ถอดได้ ถอดเป็นชิ้นแล้วก็ใส่กระเป๋าห่อเหลือนิดเดียว
อ๋อ
ใช่
อ๋อฟังก์ชันด้วยแล้วก็ดีไซน์อะไร
เขาบอก เอ พี เอส เวอร์หรือเปล่าขายของแพง ตอนนี้มันมีราคาใน eBay อยู่แล้ว
โอ้พี่ทอยซื้อไปออกกองสักตัว
ลองนั่งเดียวลองนั่งอ้ากว้างๆแล้วลองนั่งดูพอนั่งเสร็จน้องเห็นเขียนข้างหลังบ้างนั่งปุ๊บต้องซื้อเลย นั่งปุ๊บต้องซื้อเลย
อุ้ย
เฮ้ยแต่นั่งสบายมากจริง
เอาไปกันหนึ่ง
ครับ
ห่อได้ไหมไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าการที่เราไปแคมปิ้งเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันต้องเล็กที่สุดและเบา
เฮ้ย
เบาไหม
เฮ้ยมันเป็นไม้แต่มันเบามากเลยนะ
นั่งสบายมากนะ
คือผมมีคำถามจริงๆนะ ที่เราใช้ใช้กันในกองกับอันเนี้ยอันไหนสบายกว่า
ถ้าถามพี่พี่ว่านี่สบายกว่า
จริงเหรอ
อย่างนี้มันสามารถขายมือสองได้มันมีราคาแล้วเหมือนเล่นกระเป๋าเล่นนาฬิกาถูกไหมฮะพอเราขายได้ไม่ขาดทุน มันก็เออยังมีมูลค่ากลับมาที่กำไรขึ้นมาด้วยของสะสม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วรับซื้อเต็นท์สักอันรับซื้อเต็นท์สักอัน
เฮ้ยแต่มันสบายจริงอ่ะน้องนั่ง เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันนั่งแล้วมันกระชับไงไม่รู้
พูดดีก็ถูกอีกว่ะ
จ่ายแทนกูด้วย จ่ายแทนกูด้วย
อันนี้คือฝรั่งเขาออกแบบมา น้ำหนักตัวเขาเยอะถูกไหมฮะ
ครับ
เขาต้องรับน้ำหนัก
ดีกว่าไอ้ไอ้พวก
ลองนั่งดูฮะ
อันนี้มันคือ
เก้าอี้ตามกองถ่ายที่เป็นเก้าอี้สนาม
ตอนแรกดูเหมือนบอบบางใช่ไหม
ไอ้ไอ้
พอนั่งรู้สึกว่า
สนามเดิน
เสียเงินแน่
ป่า
ใช่ เพราะว่ามีป้ายเขียนข้างหลังอยู่ว่า
นั่งมาซื้อเลย
ๆบ้าง
ชอบตัวนู้นมานั่งตัวนี้
รอ
หมึกสั่งไหม
โอเคไหม
มันดูแข็งแรงกว่า
อ่ะนี่เบาไหมครับโทษ อันนี้เขาเรียกว่า lightweight อันนี้ก็อีกอีกสไตล์หนึ่งสำหรับคนที่สายแบกเดิน
จริงๆพวกเก้าอี้สนามที่แบบดาราชอบใช้กันสี
อย่างอุปกรณ์ทำครัวนี่ถูกสุดเท่าไหร่
เขียวๆ เก้าอี้แบบ โค้ งๆใหญ่ๆอะ
เท่าไหร่บ้าง
มันบอกไม่ได้อยู่ที่เมนู
นั่งในกองถ่าย
เราจะแบบสายเดินหรือเปล่า
อ่า
สายเดินต้องเบาที่สุด สมมติเราสายเดินนะครับ เราต้องมีหัวแก๊สก่อนอันดับแรกทุกอย่างต้องเล็กเห็นไหมฮะเราก็กางออกมาเป็นขาแล้วก็เอากระทะวางเอาหม้อสนามวางนะครับกระจุดได้ไหมครับเห็นไหมฮะ
อืม อย่างนี้คือน่าจะเรียกว่าถูกสุดและง่ายสุด
เฮ้ยไม่ก็ไม่ถูกนะเฉพาะหัวนี่เท่าไหร่พี่
หัวนี่ก็สองสามพันครับ
อย่างอันนี้ครับ
สมมติเรานั่งบนโต๊ะเรากินหมูกระทะกัน แต่ถ้าเราไปอุทยานเนี่ยเขาจะไม่ให้เราเนี่ย
เอาไฟ
เอาไฟโดนพื้นเราก็ยกคนนี้ขึ้นมาเห็นไหมฮะอันนี้เราปรับอุณหภูมิของของไฟลมเข้าลมออก
เพราะว่าความพิเศษมันต้องแบบทุกอย่างมันต้องเฉพาะสำหรับเดินป่ามันเลยแพงเนาะ
ขอทราบราคาหน่อยครับ
หมื่นกว่าบาทครับ
ตอนนี้ผมยืนริมมากนะ ผมไม่กล้าเข้าไปโดนชิ้นไหนเลยนะ
ไอ้ที่พี่แตะอยู่ก็เป็นแสนนะ
มันขาดไม่ได้เลยคือไฟฉาย ตอนกลางคืนเราก็ทำเป็นตะเกียงแล้วก็ใส่ในบ้าน
อันนี้เท่าไหร่ครับ
มันคือหน้าสามพันกว่าบาทที่พี่พูดไปเนี่ยของทุกอย่างมันใช้ได้นานมากมันไม่ใช่ใช้ปุ๊บแล้วแล้วทิ้ง
เตาพวกอะไรเงี้ยซื้อมาได้ใช้บ้างไหมครับ
ใช้ครับพี่ใช้ใช้ส่วนตัวมีชุดหนึ่งแล้วก็สมมติเรามีเยอะเราก็ขาย
อ่าโอเค ตอนนี้พวกเราทุกคนก็ออเดิร์ฟกันหน้าร้านแล้ว
ใช่
ไปดูของจริงกันหลังร้าน
ครัวนะครับของพี่ส่วนมากจะเน้นเน้น Snow Peak เป็นหลัก อันนี้เป็นของพวก rare item นี่คือชุดเล็กมันหายากแล้วในตอนนี้นะครับ แต่พวกนี้เป็นสมัยที่เขาคิดรุ่นแรกๆของ Snow Peak อย่างเตาเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วตัวเนี้ย
อ่ะแล้วถ้าทั้งเซตอะพี่
ทั้งเซ็ตนี่เพราะว่าแสนไม่อยู่
อย่างนี้เวลาไปแคมป์เรา เวลาไปแคมป์ครับพกไปยังไงครับ
ไปแคมป์มันจะถอดได้เป็นชิ้นครับน้องดูนะ อันเนี้ยมันคือเตาย่างที่ถอดออก
อ่าเราเราโยก
เห็นไหมฮะโยกได้หมด
มันได้
ยกออกได้หมด อันนี้คืออะไรฮะให้ทาย
ที่ใส่เครื่องปรุงเหรอ
ถูกต้อง อันนี้อย่างเดียวตอนนี้หกหกเจ็ดพัน
โอ้โห
ซึ่งมันเลิกผลิตไปแล้ว
มันก็ไม่ใช่แค่แบบเอาไปใช้งานมันสะสมได้ด้วยก็ไม่ใช่แค่แบบเอาไปใช้งานก็ไม่ใช่แค่แบบเอาไปใช้งาน
อันนี้คือพี่ให้ทายราคานี้เท่าไหร่
ห้าพัน
ทำอะไรเอ่ยไว้ทำอะไร
วางช้อนอ่ะ
เอาไว้ใส่ลูกชิ้นปิ้ง ใส่ปลาปิ้ง อันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเตาย่าง เตาย่างนี่ก็หมื่นกว่าบาทครับ อันนี้ให้ทานนี่อะไร
ใส่เครื่องปรุงเหรอฮะ
ถูกต้องเท่าไหร่
ผมว่าหมื่น
สองพันห้าสมัยก่อนสี่ร้อย
อย่างทีวีนี่เท่าไหร่ครับ อย่างทีวีนี่เท่าไหร่ครับ
ขอดูข้างในหน่อยได้ไหมฮะ
แต่ว่าตอนนี้ราคามันขึ้นทุกอย่าง
คือราคามันขึ้นนอกจากมันเลิกผลิต
เดี๋ยวช่วยจดบิลไว้หน่อย
มันเลิกผลิตมันเลยแพงใช่ไหม
เท่าไหร่แล้ว
เพราะคนอยากจะสะสมมันเลยเป็นของสะสมไง
มันจะมี
แต่คิดว่าถ้าเป็นของที่ทดแทนกันได้ที่ไม่ใช่ของสะสมมันจะถูกกว่านี้นะ
ขี้เกียจ
ถ้าสายพี่
พี่คนนี้เขาน่าจะเก็บของแพง
แล้วก็นอนบนที่นอน
แต่เอาจริงนะเต็นท์โยนอ่ะมันง่ายแค่ตอนกลาง ตอนเก็บอะยากกว่าเต็นท์เต็นท์กลางอีกอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเต็นท์อย่างนี้
อย่างนี้สองสามพันครับ
เออนั่นชอบนอนไม่ใช่เหรอเอาหน่อยดีกว่าป่ะ
มีเก้าอี้ของผมละมีเก้าอี้ของผมละ
แพงสุดในร้านเต็นท์นะครับ
แสนสองแสนสามครับ
คุณสมบัติพิเศษของมันคือ
มันเป็นผ้าที่มี story จริงๆ เสื้อผ้าเราสังเกตไหมฮะเวลาโดนฝนแล้วมันเปียก แต่พวกผ้าพวกนี้ไม่เปียก แล้วก็ระบายความร้อนได้ไว เหมือนที่สมัยก่อนเราเรียนรอดอเรียนลูกเสือเนี่ยเราเข้าไปอยู่ไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวพี่กางให้ดูไว้ข้างนอก นอนปุ๊บสบายเย็น
แต่แต่จริงแต่จริง
มีอะไรแพงอีกไหมครับที่นอกจากเต็นท์
ก็พวกแก้วน้ำที่เลือกผลิตนะครับ แก้วใบละหมื่นอย่างเงี้ย
ทอยมาไกลๆทอย
คงจะมีคนเสียตังค์ mission เลยมา mission Survival Camp นะครับ แบ่งเป็นสองทีมนะครับอง
แล้วต้องแบ่งไงอ่ะ
เลือกกันเลยครับ ใครอยากทำอะไร
มึงอยากทำอะไรนะ
กูอยากทำทีมหนึ่ง
โอเคเราทีมหนึ่งจบ
อ้าว
เอา
ไม่เห็นหัวกูแก่ๆสองคนเลย
ไปจบไปจบไปจบ
หนึ่งสอง
โอ้ยทอยผิดหวังว่ะ
ไปจัดโต๊ะไป
เราไปจัดโต๊ะกันดีกว่าเอ้ยไอ้นนท์แต่โต๊ะไม่รู้ตัวกี่บาท
เอาละครับพวกคุณมีเวลาคนละสามสิบ
เป็นงานอดิเรกที่ไม่ค่อยอดิเรกจะอดิเรกกับเงินเท่าไหร่
จุดไฟ ส่วนพี่ทอยพี่ลีนะครับทำอาหาร เมี่ยงปลาเผา
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มอะไรก็ได้ครับ อยากทำอะไรทำ
มันมีขายสำเร็จรูปไม่ใช่เหรอ มันมีขายสำเร็จรูปไม่ใช่เหรอมานั่งทำทำไม
ครับสามสิบนาทีพร้อมแล้ว
พร้อม
เริ่มครับ
เลยฮะ
ลุยครับ
เราเข้านี่อ่ะเนี่ยไหม
เราจุดไฟเขาก่อนดีกว่า
ใส่อะไรก่อน อันนี้ก่อนแล้วกัน
นิดเดียวนะ แล้วก็ดันกดดัน
ดันเนาะดันเนาะ
กดดันกดดัน
ผมไม่ทำอย่างอื่นนะ จะได้ไม่เสียเวลา
ผมไม่รู้เลยอ่ะว่าต้มยำมันต้องใส่อะไรก่อนอ่ะ
อันนี้กลางโต๊ะกลางโต๊ะกลางโต๊ะ นี่ นี่ไงล่ะ
เริ่มหั่นครับ เตรียมพวกวัตถุดิบก่อน
ได้แล้วใช่ไหมน้อง
ได้แล้วครับพี่
คือคนจะไปกางเต็นท์นี่ต้องมีตังค์นะ
ตายยังตายแล้วตายแล้ว
ไม่งั้นเขากางได้แค่ถุงนอน
ไม่รู้เลยอ่ะ ดูใน YouTube มา แล้วไปไวมากเลยเขาสอนยังไงของเขาเนี่ย แล้วผักอะไรเป็นอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
เว้ยเกิดมามันไม่เคยทำอะไรให้แม่กินเลยนั่งทำให้ไอเด็กสองคนนี้กิน
อันนี้นี่นี่อันนี้ก็สวยแล้ว
ได้โย
ปลาลูกปลาเราทำอะไรกับมันมาบ้าง
ขอดเกล็ดยังอ่ะ
ยัดใบอะไรสักอย่างอ่ะมันคือใบอะไรกันไม่รู้อ่ะใบเตยใบเตยคือดับกลิ่นใช่ไหมครับอ่ะลุยนะ
มึงจับจับจับแล้วมึงดึงไปเลย
เฮ้ยเหมือนนี่เลยว่ะ เอ็ม วี แค่เพื่อนมั้ง
ผมไม่รู้อยากได้ค้อนไหมฮะ
อยาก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 ฮะ
แต่ว่ามันต้องตอบคำถามก่อน
ไปไปไม่รู้เลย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 อ่าคำถามคือ
คำถามคือซีรีส์ Bad Buddy ถังขยะหน้าบ้านพัดสีอะไรระหว่างแดงกับเหลือง
พัดบ้านฝั่งซ้ายบ้านปานฝั่งขวาบ้านพัดอยู่นี่บ้านปานอยู่นี่
ใช่
มีเล่นตอบคำถามด้วยเหรอ
กูถีบสีแดงไม่เหรอวะหรือว่ากูถีบสี
ถ้ามึงถีบสีแดงกูต้องถีบสีเหลือง
อ่ะสีแดงของมึงอ่ะสีแดงอ่ะบ้านพัดสีแดง
แดง
สีแดง
อ่า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อ่ะ
เอาขอไปเลย
ไม่เอาไม่เอาเอาคืนไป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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ผมเป็นคนไม่กินน้ำจิ้มอ่ะผมเป็นคนไม่กินน้ำจิ้มอ่ะ
ทอยฮะอยากได้มีดเพิ่มไหมฮะ
อยากได้พี่
แต่ว่าต้องตอบคำถามให้ถูกต้องก่อนใน เอ็ม วี เพลงไม่เป็นไรแอมทอยเปลี่ยนเสื้อไปทั้งหมดกี่ชุดหกหรือเจ็ด
ถึงหกเหรอหก
หกเป็นคำตอบที่
ผิด
ผิดครับ
อะไรวะ
แต่ผมยังไม่ได้ตอบคำถามอื่นเลยนะ
รู้ว่าทำไมเราถึงไม่เลือกทำกับข้าวเราเคยถ่ายเทปทำกับข้าวไปแล้วหลายเทปแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเรามา up level ไงมาเพื่อนเราต้องใช้ความสามัคคีกันกูยกให้
เราไม่เคยกางเต็นท์
เอ๊ะ
แต่ชุดนั้นนนน่ารักจริงนะวันนี้มีความเป็นแคมปิ้ง
หนึ่งตัวเกลือหนึ่งถ้วยตะไคร้ไม่ได้ใส่ตะไคร้ว่ะตะไคร้คือนี้ใช่ป่ะ
ตำพริกพริกขี้หนูกับพริกแห้งครับเพื่อความเผ็ด
ไอ้ร้อนร้อนไอ้ร้อนร้อนมันก็ดื้อนะไม่ค่อยจะเข้าอยู่ในหรอก
เออกุ้งยังไม่ได้ทำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้มยำเผ็ดไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยหลุดหลุดโอ้โหเนื้อลุ่ยเลย
อุ้ยอุ้ยหรือมันน้อยไปวะพี่มันไม่ข้นอ่ะ
อยากได้ตัวช่วยไหมฮะแต่ว่าอันนี้ใส่แล้วอร่อยเลยฮะ
เอาอ่ะถามมาเลยพี่
อันนี้เป็นคำถามของคุณลีนะฮะคลิปเรียวใน ไอ จี ของคุณลีนะฮะในเรียวเนี่ยที่ลีเล่นกีตาร์เนี่ยมีทั้งหมดกี่คลิป
โอ้โห
จำได้ไหม
เรื่องของคุณเลย
เยอะจะไม่ได้หรอก
หนึ่งยี่สิบแปดคลิปสองสามสิบสองคลิป
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าชาตินี้ต้องมานั่งหาว่ามันมีทั้งหมดกี่คลิปยี่สิบแปด
มั่นใจไหม
มั่นใจ
แต่มันเป็นคำตอบที่
เอาเปลี่ยนใจแล้ว โอ๊ต
สามสิบสองคลิป
สามสิบสองเลยเหรอ ผมทำได้เกินอัลบั้มแล้วนะ
เฮ้ยทำไมฝั่งมันชิลจังอะ
ชิวเลยพี่ดูดิ ดูพวกผมทำ
เป็นไงบ้างพี่
ต้องเตือนก่อนนะว่านี่ไม่ได้เซ็ตนะ ถ้าอร่อยก็เป็นฝีมือพี่เอง
โอเค แต่ถ้าไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยก็ซื้อมาซื้อมา
โอเค
ตอนนี้เรามี mission พิเศษ
ขาดอะไรอย่าง
อีกแล้วเหรอ
เราไปให้ทั้งสองทีมสลับ session กันครับ
เอา
เอาไป โอมและนนท์ทำอาหารต่อจากวี
เฮ้ยผมอยากต่อสมออ่ะ
เวลาอีกสิบห้านาทีครับ เชิญครับ
ผมอยากต่อค้อนอ่ะ
เดี๋ยวทำให้ไปทำนู่น
เฮ้ยมึงช่วยกูชิมดิ
จืดเหรอเพื่อน
จืดใช่จืดเยอะเลยอ่ะ
จืดเหมือนกินน้ำเปล่าผสมพริกอ่ะจืดเหมือนกินน้ำเปล่าผสมพริกอะ
เขาทำงานไม่เรียบร้อยอ่ะ ผมก็ทอยต้องมานั่งนั่งจัดการให้น้องๆอะคือเราก็ต้องเป็นพี่ที่ดีอ่ะ
เออ พี่มีกีตาร์ไป
นี่ไงก็ไม่พีบก่อนไง ถ้าบอกก่อนก็มาแล้ว
อยากได้ตัวช่วยไหมต้มยำ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยน้องน้องน้อง
อะไร
น้ำจิ้มอ่ะทำให้อร่อยนะ
อันนี้เป็นคำถามความรู้ทั่วไป รู้จักเคียนูรีฟไหม
รู้จัก
อ่า รู้จักเท่งเดือดเทิงไหม
รู้จัก
สองคนนี้ใครแก่กว่า
เคียนูรีฟห้าสิบกว่า กูมั่นใจ
พี่เท่งเขาอะไร
พี่เท่งกูไม่รู้กูว่าเคียนูรีฟแก่กว่า เคียนูรีฟ
เคียนูรีฟ
อ่า
หล่ออมตะ
เป็นคำตอบที่
เท่งแก่กว่า
ถูกต้องครับ
โอเคสบาย
โอเคอ่ะถูก
แต่ที่นี่มันต้องแข็งแรงอ่ะ
ต้อง
เพราะว่าเวลาเราอยู่ในป่าเงี้ยบางทีมันอาจจะมีลมแรงอาจจะอะไรเงี้ย
เคียรู้ เคียรู้ไม่ใช่ห้าสิบกว่าเคียรู้หกจะหกสิบแล้วมั้ง
น้ำจิ้มเขาทำอะไรบ้างทำยังไงบ้าง
น้ำจิ้มมีสูตรให้ไหม
เอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
ตำน้ำมันต้องทำไงวะ
จะยัง
เฮ้ยน้องน้องตีโจทย์ผิดอ่ะน้อง ต้องหั่นกุ้งแล้วดึงอะไรสักอย่างออกมาก่อนอ่ะน้อง เส้นดำอ่ะ
พี่อย่าไปว่ามันเลย ต้มยำมีเด็ดแต่หัว
มันจะได้แบบมันจะได้ไม่ต้องใช้เวลาตำนานเลย
โอ้ยสบายใจจังเลย
เดี๋ยวเราแถมเครื่องปั่นกับมีดให้ด้วย
โอ้โห
ไหนๆพูดถึงเรื่องเพลงละ
อ่า
ปัจจุบันเพลง
อ่า
ประกอบซีรีส์ Bad Buddy
อ่า
เพลงใดมียอดวิวสูงกัน
แค่เพื่อนมั้ง
แค่เพื่อนมั้งสิบสามเอ็ม แล้ว
อ่ะถูกต้องฮะเอาเครื่องปั่นไป
ตอนแรกผมก็เปิด YouTube เลยอะพอเจอต้มยำอะเพราะว่าแบบเรารู้แค่ว่ามันต้องใส่อะไรประมาณไหน แต่ไม่รู้ว่ามันต้องใส่ตอนไหนอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มเปิด YouTube เขาก็เริ่มเริ่มหั่นเริ่มหั่นเราก็เลยหั่น
อาการย่างปลามันเป็นยังไง
ง่ายนะเหมือนผมเกิดมาเพื่อไฟอ่ะเหมือนไฟกับผมมันเป็นของคู่กันนะไม่อยากจะขี้คุยเยอะดูปลาเอาละกัน มันยุ่ยตั้งแต่แรกแล้วว่ามันหลุดมา
สิบนาทีนะทันไหมฮะ
เหลือเหลือ
อืม
อ่ะมึงลองกุ้งบ้าง
อรรถรส
อร่อย
มือครับว่ะ
พี่ทอยแม่งทำอะไรไม่รู้ไม่ได้เรื่องเลย
แม้แต่เราพูดมันก็ยังแหกปากตะโกนข้ามฝั่งมา
แม้กระทั่งเราขายคอนเสิร์ตมันจะด่ากูเลย
ไม่ยอมแกะกุ้ง
โอม โอ เอ็น Friend City นะครับ
ฝากด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันในงาน
หก สิงหานะครับผมใครบัตรยังเหลือนะฮะ
อีกหนึ่งคำถามครับ
อะไร
อีกนานไหมฮะอีกนานไหมฮะ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวรอดูกันครับ
เอาแล้วนะครับ เราก็ทำสองภารกิจเสร็จแล้ว ตามคอนเซปต์ตามคอนเซปต์ตามคอนเซปต์ UPVEL นะครับ เราก็ต้องมาให้พี่เอสเรียกว่าเป็น expert ทางด้านนี้เรียกว่าให้คะแนนกัน เต็นท์เนี่ยครับการเป็นไงบ้างครับ
ไอ้ใครคนกลางคนแรกครับ
ผมครับผมครับ
ผมถือว่าตรงนี้ถ้าไม่มีประสบการณ์หรืออะไรถือว่ายากนะครับ
ครับ
เพราะว่าพี่แค่แนะนำให้เขาไปดูตัวนู้นเอา ผมถ้าเต็มสิบผมให้เก้า
โอ้โห
ผมให้เก้าเลย
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าเรื่องการเก็บงานครับ
ให้แปด
ไม่ผมว่าจริงๆอะทะลุสิบที่ไม่กล้าพูด
ที่ตัดคะแนนหนึ่งเพราะลืมม้วนผ้าม่าน
ใน
ลืมม้วนผ้าม่านนี่ให้แบบให้แบบมีเหตุผลนะครับ
หน้าตาอาหารเป็นไงบ้างครับ
หน้าตาอาหารถ้าอยู่ถือว่าถ้ามาแคมปิ้งก็
ถือว่าดูดีแล้ว
ดูดีแล้วปลาโดนยิงมาเยอะเลยกินเลยฮะดู
อ่ะ คือพวกผมเนี่ยรับหน้าที่ต่อ
อ๋อไม่รู้นี่พี่พูดเป็นกลางพี่ไม่รู้ว่าใครไง
ต่อให้ที่บ้านมีอุปกรณ์ครบก็ไม่ได้ทำหน้าตาดีกว่านี้ คือสมัยลูกเสือเนี่ยข้าวไม่สุกก็ต้องกิน
ใช่
นี่คือเราอยู่เพื่อ
กินเพื่ออยู่
อ่ากินเพื่ออยู่ เราไม่ได้อยู่เพื่อสบาย
เพราะฉะนั้นมันคอนเซ็ปต์แคมป์ไงเราแบบ
ใช่
เราเราไม่ได้มาเพื่อสำราญเรามาแบบพักผ่อนก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ เสร็จแล้วมึงไปหาหมอกูนะกูว่าแบบหลังสี่ข้างนี่แบบ
ถ้าลองเราเราต้องให้พี่เอสชิมได้ไหม
แต่ถ้ามันไม่อร่อยพี่รักษาภาพให้พวกผมนิดนึง
อันนี้กุ้งนะครับ กุ้งที่คุยไว้ไม่ได้แกะเปลือกมีเห็ดนะครับอืมผมซดเต็มที่เลยได้นะ ผมว่าได้อยู่เหมือนเราย้อนกลับไปเป็นลูกเสือ
อ่า
ชิมปลากับน้ำจิ้มดีกว่าครับพี่
อันนี้พี่ขอได้ไหมวาซาบิ
อ๋อไม่อันนี้สุกแล้วพี่
อืมน้ำจิ้มดีฮะ
เสียดายถ้าผมได้อยู่จนทำน้ำจิ้มนะ
ทำไมฮะ
มันจะต้องดีกว่านี้แน่นอน
เออเข้มข้นปะ
เฮ้ยแต่มันไม่ไม่เลวร้ายนะ
ไม่ทานครับ ดูสีหน้าน้องๆก็รู้เลยว่าอร่อย
เฮ้ยไม่เลวร้ายไม่เลวร้ายไม่เลวร้าย
เฮ้ยดีชอบชอบเอาเลยหน่อยแตกอยู่อย่างยุ่งของกู
ถ้าลงไฟนิดนึงอร่อยเลย ตอนนี้จะกรอบนอกนุ่มใน ไม่สุกลึกๆ
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มอร่อยครับ น้ำจิ้มกลมกล่อมนะฮะก็ถ้าถ้าเราบอกว่าอยู่ในป่าหรืออยู่ในแคมปิ้งผมว่าโอเคแล้วอะดูแล้วเขาทำครั้งแรกเขามีความตั้งใจ
เก่งแล้วขนาดเนี้ย
แคมป์ได้ไหมคะอย่างนี้
ถ้าไปบ่อยก็ลำบากนิดนึง ถ้าไปบ่อยก็ลำบากนิดนึง นานๆทีเจอกันทีสนุก
การทำอาหารให้เท่าไหร่ฮะ
เอาให้เก้าดีกว่าครับ
โอ้ย
ให้เก้าเพราะว่ามันให้ความความตั้งใจเขาเขามันยากที่ผมบอกอะ
เอาจริงมากไม่ได้มากี่เทปกูได้แต่คะแนนความตั้งใจทุกเทปเลย
ถือว่าได้เก้า
เจ๋งนะ
ไม่มีไม่ไม่มีทำโทษเนาะโอเคพี่เอครับมีอะไรจะฝากไหมครับผม
ถ้าฝากนะครับก็ไม่ได้อยากขายของอะไรเยอะ คนที่ชอบการกางเต็นท์หรือ outdoor นะครับ ช่วงนี้เปิดขายอุปกรณ์อยู่นะครับเล็กๆน้อยๆที่แคมป์ซาฟารีนะครับ แล้วก็ส่วนลานกางเต็นท์นี่ตอนนี้ของเรารอต้นไม้โตนะครับ คิดว่าสิ้นปีเนี่ย ก็น่าจะเปิดได้
ของเรียนมากนะครับวันนี้นะครับผมแล้วก็พี่ทอยไม่เราพี่ทอยพี่ลีนะครับมีมีผลงานไหมครับ
โอ้โหกลับบ้านไปเลยไม่ใช่เลยเอาไปเลยพรุ่งนี้นะครับก็มีซีรีส์ครับมี on air อยู่เลยมาโกโก้
ครับ ครับ
แล้วก็กำลังถ่ายเรื่องด้วยรักและหักหลังครับ
คุณพี่ทอยครับ
ก็น่าจะได้ดูปีหน้าครับทางช่องวันครับ
มีชื่อเรื่องยังไม่ได้บอก
เขายังไม่ได้ตั้งเขายังไม่ได้ตั้ง
โอเคได้ขอบคุณพี่ทอยกับพี่ลีมากนะครับที่มา
ครับ
เช่นเคยนะครับโอมนน UPVEL นะครับผมทุกวันจันทร์เว้นจันทร์
พี่ทอยเพิ่งจบไปนะเวลากามเทพเนาะ
GMMTV YouTube นะครับผมอ่ะมึงพูดเองเลยอ่ะมึงพูดเองเลยอ่ะเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เย้
นี่จะไปแคมป์ทีใช้เงินเป็นแสน
นี่ครับไม่ไหวแล้วหนัก
แล้วมึงแย่งงานพี่ปาล์มได้นะบอกเลยงานเยอะมากช่องเลย
ไม่วันนี้เรามาอยู่กันที่อะไรนะ
โอ้นี่คือเลยทั้งวัน
ว่าไปเป็นทำอาหารโชว์
อี พี นี้เหมือนจะแบบนิ่งๆเฉยๆเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แข่งกันจริงจังเท่าไหร่เนาะมันก็แข่งแข่งกันเอาขำๆมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนน้องก็อยู่ทีมเดียวกันแข่งกับอีกทีมด้วยไม่ได้แข่งกันเองมันก็เลยรู้สึกว่าเออจะมีความเฉยๆนิดนึงแล้วมันเฉยเพราะอะไรเพราะมีพี่ลีด้วยแหละแล้วคือแต่ละคนคือแบบเหมือนก็แบบสายชิลไงเหมือนกางเต็นท์ก็แบบ จะมีการเซ็ตตัวจะมีความเฉื่อยอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกมากนะเพราะว่าไม่เคยเจอโลกของการกางเต็นท์มาก่อนไม่คิดว่าอุปกรณ์จะแบบโอ้โหแพงขนาดนี้คือแบบคืออาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาเป็นของสะสมไปแล้วไงมันเป็นของที่หายากไปแล้วมันเลยแพงอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าเขาเป็นของทดแทนกันได้คงไม่ได้แพงขนาดนี้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เออแต่แบบจะออกออกเต็นท์ครั้งนี้ใช้เงินหลายๆหมื่นนี่คือไม่ไหวนะคือบางทีเราไปเที่ยวแบบกางเต็นท์แบบได้เดือนละครั้งหรือว่าอาจจะไม่ปีละครั้งอย่างเงี้ยการลงทุนเยอะก็แบบ ไม่ไหวอะไม่คุ้มค่าต้องเป็นแบบเป็นเรื่องของคนรวยแล้วกันนะฮะที่จะไปกางเต็นท์กันอะไรเงี้ยที่เราเห็นเขากางเต็นท์กันเยอะๆแบบว่าตามแบบเมืองนอกนี่คือโอ้มันซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะมากนะแต่ต้องยอมรับว่าความแพงของมันมากับคุณภาพของของที่มันดีอย่างเช่นแบบเก้าอี้อย่างเงี้ยก็ดีนะเก้าอี้พับเก็บได้อย่างเงี้ยคือแบบมันไม่มีหรอกเก้าอี้ไหนพับเก็บได้นี่แบบพับเก็บได้เออมันเลิศ อืมอย่างพวกตะเกียงเงี้ยแบบพับเก็บปุ๊บกลายเป็นอันเล็กๆได้แล้วก็แกะออกมากลายเป็นแบบตะเกียงเอยหรือจะเป็นตัวเตาแก๊สเอยคือแบบเออน่ารักดี อ่ะโอเคครับส่วนความน่ารักของทั้งสองคนนะครับโอมและนนท์ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเนาะชอบชุดเอี้ยมของนนท์มากเลยอ่ะโอ้น่ารักดีอ่ะ ไม่รู้เรียกว่าชุดอะไรอ่ะเออแต่เป็นชุดที่แบบเออดูแล้วใส่แล้วมันน่ารักมันดูขับกับน้องดีเหมาะกันอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ทำอาหารนี่ถ้าเชื่อมือได้นะเขาเคยทำมาหลายเทปแล้วจริงๆแล้วก็ทำมาเทปนี้ก็น่าจะรสชาติโอเคกลมกล่อมเพราะพี่ทอยอะเพราะว่าพี่ทอยเข้าใจพี่ทอยตรงที่ว่าเวลาเราทำเนี่ยเรารู้หมดเลย ingredient ทุกอย่างแล้วเราคนเห็นเห็นชามชามเรารู้ว่าต้มยำใส่ในบ้านแต่เราไม่รู้ว่าใส่แต่ละลำดับต้องใส่อะไรก่อนหลังไอ้ความก่อนหลังมันนี่มีผลทำให้อร่อยหรือไม่อร่อยเลยนะเออน้ำปลาเอยมะนาวเอยต้องใส่ก่อนหลังเงี้ยต้องไปแบบต้องศึกษาก่อนอะไรเงี้ยอืมอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนแล้วที่ติดตามกันวันนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย